เก็บบวบค่ะ นี่นะ บวบข้างเดียวนี่ ดกอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่นะ เฮากะเก็บมา นี่นะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งแล้วกะย่างเก็บนำเนาะค่ะ นี่ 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 บวบเนาะ บวบนี่ มันหลายอยู่นะ อยู่ในต้น อยู่ในข้างนี่ล่ะ นี่นะ หน่วยหนึ่งเนี่ย แต่ว่ามันไอ้นี่เนาะ มันน้อย มันน้อย ลูกเล็กน่ะนะ เราก็ไม่เอา มาเบิ่ง มาเบิ่งข้างบวบเฮาเด้อค่ะ นี่ พู้น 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 เห็นบ่ ข้างบนน่ะ แต่ว่าเฮาต้องใส่ไม้สอยอ่ะ เนี่ยน่ะ ลูกบวบเนาะ นั่นละ เดี๋ยวเฮาสิใส่ไม้สอยเอาเนาะค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่ง ส่ำนี้เฮาก็เอาดอก กินได้เนาะค่ะเนาะ กินได้แล้วล่ะ นี่ ข้างบวบเนาะค่ะ กะเป็นบวบที่เกิดขึ้นธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ กะเฮาบ่ได้ปลูกเนาะ กะมันมีบวบขึ้นมานะ เฮากะเฮ็ดข้างให้เอาเนาะค่ะ นี่ เฮาบ่ได้ปลูกนะ นี่นะ บวบเบิ่ง นี่ ลูกนี่เอาได้ ลูกนี่ก็เอาเลยเนาะ นี่ นี่อีกนี่ ดกนะ เว้าถึงบวบนะ ดก นี่ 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 มาฝั่งนี่เนาะ มาเบิ่งติละบวบ บวบนี่ หน่วยบวบเนาะ พู้น นี่ ออกลูกหลายอยู่นั่นน่ะ ลูกบวบ อู้ นี่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ นี่ลูกใหญ่เลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราต้องสอยเอาข้างบนนะ เพราะว่ามันมีหน่วยอยู่เนาะ เราสิสอยเอาเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เราไถนาแล้วเนาะค่ะนี่ ไถโพนปลูกหอมเนาะ ไถโพนปลูกหอม นี่นะ บวบเฮา อันนี้นะ เฮาไถโพนปลูกหอมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮากะเอาหอมมาปลูกเนาะ นี่ นี่นะ หม่องที่เฮาไถนี่ เฮาไถโพนปลูกหอมเนาะ ไถที่ปลูกหอมแดงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิสอยเอาบวบเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวเฮาต้องสอยเอาข้างบนน่ะ มันมีลูกอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาจะสอยเอา นี่เนาะ นี่ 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 นู่นนะ อีก นู่นนะ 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 ที่เห็นอยู่นั่นนะ มันเอาบ่ถึงเนาะ สอยมาแล้ว สอยมาแล้ว นี่ลูกหนึ่ง นี่ เอาบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เบิ่งติละบวบ นี่บวบเนาะค่ะเนาะ โน่นสองลูกพุ้นนะ ที่เห็นอยู่นะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะซอยเอา เราเอาบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเก็บบวบเด้อค่ะ มาเก็บบวบ เบิ่งแน่ นี่ นี่ นี่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเก็บ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ออกลูกออกหยังละเนาะเนี่ย มันมีหน่วยแล้วเนาะ แต่ก่อนเฮากินดอกกินหยังอะนะ เก็บดอกนี่ มีฝักแล้ว นี่ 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 เก็บเอาเลยเนาะ นี่ นี่อีก นี่ เบิ่งแน่ นี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่ บวบ นี่ เดี๋ยวเราจะซอยเอาลูกพุ้นพุ้นเนาะ ลูกบนๆ พุ้น ถึงบ่ดอก ร่วงแล้ว ร่วงแล้ว อันนี้ นี่